นี่เป็นเพลงซิงเกิลใหม่ครับ เสียใจสไตล์ข้างยุงครับ
ครับ เพลงนี้แต่งขึ้นโดย นักร้องทำข้างยุ้งครับกำลังทำเตียงครับ ก็อาจจะเพราะไปหน่อย อะไร
เยมอนี่
จับเพลงมือ จับเพลงมือเจียน
น้องยกล้อเฮ้ย
เอาไอ้โอ้ยที่ดังดิ เอาวันทูโค
เสียใจเลยไอ้เหี้ยมีมือกลองด้วยนะ
มองดูท้องฟ้า มืดครึ้มใจสั่นไหว มองดูใจฉัน ร้อนรนอยู่ข้างใน มองดูดวงดาว พาใจฉันอ่อนไหว
เสียงเหี้ยเลยวะ
คิดถึงแต่เธอคนที่อยู่แสนไกล อาจคงเป็นเพราะ ไม่มีเธออยู่ข้างฉัน ฉันจึงได้มองโลกนี้ไม่สดใส อาจคงเป็นเพราะ ไม่มีเธออยู่เคียงข้าง
พี่บ้า
ฉันจึงต้องทน
อย่าบ่นดิ
เหงา
อย่าบ่นอย่าบ่น
ใจไปพร้อมใคร ใจเธอเองโปรดฟังฉันบ้าง และอย่า ทิ้งฉันไปไหน เพราะหัวใจของฉันมีไว้เพื่อเธอ เพื่อเธอคนนี้คนเดียว นั้นช่วยโปรดรับรู้ไว้ว่าฉัน มีเธออยู่ข้างๆเสมอ
เออ
เบา ให้มันได้ยินเสียงกีตาร์ เก็บตัวความรัก ที่ตัวเธอมอบให้ฉัน จะถนอมดูแลหัวใจเธออย่างดี ไม่ว่าเธอจะอยู่ไหนอยู่กับใครไม่คงเกี่ยว และสัญญาใจฉันจะรักเธอตลอดไป อาจคงเป็นเพราะ
จับพเนกเลยเจีย
ไม่มีเธออยู่ข้างฉัน
เคยแต่ทมิง
ฉันจึงได้มองโลกนี้ไม่สดใส อาจคงเป็นเพราะ ไม่มีเธออยู่เคียงข้าง
อันนี้อัดวิดีโอ
ฉันจึงทน เหงาใจไปพร้อมใคร ใจเธอเองโปรดฟังฉันบ้าง และอย่าทิ้งฉันไปไหน เพราะหัวใจของฉันมีไว้เพื่อเธอ เพื่อเธอคนนี้คนเดียว นั้นช่วยโปรดรับรู้ไว้ว่าฉัน มีเธออยู่ข้างๆเสมอ
จับเพลงเมื่อเจียเนอ
จบ <laughs> ยังไม่จบอีก
เอาพอแล้วพอแล้ววันสุขอแล้ว
<laughs>